สวัสดีครับ อันนี้ผมกล้วยทอดจัดไปนะมาดูในรถผมมีอะไรบ้างนะครับ คือบางครั้ง หลายคนไม่รู้นะครับ อ่ะ ยังไงอะกับกล้องคุยกันก่อนไหมเอ๊ยยังไง นี่วะ ครับก็ มาคุยกันดีกว่าในรถผมอ่ะจริงๆ ก็ใครที่ติดตามผมอยู่ก็ ผมจะลงนะมี Facebook แล้วก็มีอะไรวิดีโอ มาใหม่ล่าสุดเนี่ยนะ แล้วก็ TikTok ก็อะไรวะ Facebook มันจะมี2ตัว มี TikTok แล้วก็มี YouTube อ่ะจริงก็น่าเสีย อันนี้ ผม ให้ดูในรถผมเลยดีกว่าผมติดมา2-3 ปีแล้วอันนี้ ก็มา รีวิวแล้วกันนะดูนะ ผมกลับกล้องไม่เป็นหรอกมาดู ตัวนี้นะเอาไว้ร้องคาราโอเกะ ส่วนตัวนี้ ใครที่เดินทางออก ต่างจังหวัด นี่นะ ผมว่ามันเป็นโทรศัพท์ได้ผมใช้แท็บเล็ตอีกตัวหนึ่ง สมมติ คุณจะร้องเพลงก็ไปเปิด YouTube ไงอ่ะเปิด YouTube เปิด YouTube อยู่ไหนวะ มาดิ กดออกมา อันนี้เป็นแท็บเล็ตนะผมกด นะเปิด YouTube คุณจะร้องเพลงมันมีตัวเนี้ยอันเนี้ยไปสั่งได้ใน Shopee หรือ Lazada ได้ตัวเนี้ย ผมซื้อมาเนี่ยมันใน Facebook ทีแรกเนี่ยมันเท่าไหร่วะ550ของใหม่อันนี้ จะร้องคาราโอเกะได้เลย แบบ โลโลไอ้ โล 1 2 3นะ อันนี้ถ้าเราจะร้องอะไรนะคาราโอเกะ ร้องคาราโอเกะเราก็ไป กดอะไรวะตัวเนี้ยเอามั่วๆไปนะเทสก่อน แล้วก็ไปกดปุ๊บ เอาคาราโอเกะ ลูกทุ่ง สมมุตินะ เอามาแล้วปุ๊บเราก็กดปุ๊บ ปรับเสียง ขยายภาพ ล่องเรือมารักโหเสียงไม่ได้ ไม่ได้